แว่นท็อปเจริญ โดยการนำของนายนพศักดิ์ ตรีพรชัยศักดิ์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารแว่นท็อปเจริญ บริษัทร่วมเจริญพัฒนาจำกัดมหาชน เปิดบ้านต้อนรับคณะนักศึกษาโครงการปริญญาโททางการบัญชี และคณาจารย์ คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เข้าเยี่ยมชม และศึกษาเรียนรู้การบริหารงาน กระบวนการผลิต และการดำเนินธุรกิจของแว่นท็อปเจริญ ที่มอบบริการด้านสายตามายาวนานเกือบ 80 ปี มีสาขากว่า 2,000 แห่งมากที่สุดในไทยและอาเซียน พร้อมพาทัวร์พิพิธภัณฑ์แว่นท็อปเจริญ ที่จัดแสดงประวัติความเป็นมาจากธุรกิจร้านแว่นตาครอบครัว สู่การเป็นผู้นำธุรกิจแว่นตารายใหญ่ของประเทศไทย ณ แว่นท็อปเจริญสำนักงานใหญ่ แว่นท็อปเจริญ มุ่งมั่นพัฒนาผลิตภัณฑ์คุณภาพ และที่สุดของการบริการ พร้อมให้การดูแลสุขภาพสายตา ผ่านความเชี่ยวชาญด้านสายตาอย่างครบวงจร เพื่อการมองเห็นที่สดใส กว้างไกล และเข้าถึงได้ของทุกคนในสังคม สามารถติดตามข่าวสารและกิจกรรมเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Top Charoen Optical Official และเว็บไซต์ topcharoen.co.th.